สวัสดีค่ะ มีรถสวยหรูหราท็อปสุดของรุ่นมานำเสนอกันอีกแล้วนะคะ Toyota Camry 2.4V เกียร์ออโต้คันนี้ปี 2007 ค่ะ ฟรีดาวน์ส่งแค่เดือนละ 7,000 บาทเองนะ ขอคนซื้อเงินเดือน 15,000 บาทขึ้นไป ก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วนะคะ เดี๋ยวแอมจะพาไปดูรถรอบๆกันนะคะ เป็นรถที่สวยมากและก็น่าใช้มากๆเลยค่ะ ตามแอมไปดูกันเลยค่ะ รถสวยมากๆเลยนะคะ ได้รถสีดำด้วยนะ สเกิร์ตรอบคัน แม็กลายสวยเลยนะคะ Toyota Camry 2.4V ท็อปสุดเกียร์ออโต้คันนี้ปี 2007 ค่ะ ภายในก็จะเป็นเบาะหนังปรับไฟฟ้าคู่หน้านะคะ มี memory 2 จุดนะคะ กระจกปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้า ระบบ central lock นะคะ ลายไม้รอบคันค่ะ Airbag ABS กุญแจรีโมท พวงมาลัย multifunction Cruise Control แอร์ดิจิตอลกล้องส่องถอย เครื่องเสียง AM FM AUX แล้วก็ CD แล้วก็ DVD นะคะม่านไฟฟ้าหลังเบาะปรับอุณหภูมิร้อนเย็นนะคะ มีเฉพาะท็อปเท่านั้นนะคะ เฉพาะตัวท็อปเท่านั้นค่ะ หรูหรากว้างขวางนั่งสบายนะคะ มีม่านด้านข้างด้วยนะคะ มีแอร์ตอนหลังด้วยนะคะ สภาพดีมากๆเลยค่ะ ใครกำลังมองหารถสวยหรูหรากว้างขวางนั่งสบายน่าใช้ท็อปสุดของรุ่นเลยนะ ต้องเป็นคันนี้เลยนะคะ สภาพดีมากๆเลยค่ะ คนซื้อเงินเดือน 15,000 บาทขึ้นไปนะคะ ซื้อคนเดียวได้เลยนะคะ ด้านหลังนั่งสบายสุดๆเลยนะคะ แอร์เย็นเจี๊ยบเลยนะคะ รถคันนี้ สภาพดีค่ะ แม็กลายสวยด้วยนะ เท่สุดๆเลยค่ะ มีเซ็นเซอร์ด้านหลังด้วยนะคะ ใครกำลังมองหารถสวยหรูหรากว้างขวางนั่งสบายน่าใช้ท็อปสุดของรุ่นติดฟิล์มพร้อมเลยนะ ต้องเป็นคันนี้เลยค่ะ รถสีดำหายากมากๆเลยนะคะ เพิ่งเข้ามาใหม่สดๆร้อนๆเลยนะคะ หรูหราสุดๆเลยค่ะ หน้าเครื่องนะคะเป็นเครื่องยนต์ 2.4 เบนซิน 16 วาล์วนะคะ สภาพดีมากๆเลยค่ะ สนใจยังไงโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะที่เบอร์ 092 505 0858 ติดต่อแอมค่ะ หรือจะทักไลน์มาได้นะ ติ๊กที่ช่อง ID นะคะ พิมพ์ 092 505 0858 มาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ จัดไฟแนนซ์ 2 วันทำการทราบผลค่ะ รถสวยจริงค่ะคันนี้ท็อปสุดเลยนะคะ แล้วพบกันใหม่นะคะ บ๊ายบายค่ะ